โง่เลยเนี่ยวันดมอวันดมอต้องช่วยแล้ววันดมอเฮนซ์มนไอ้ก้าวงเล่นคนละเรื่องอ่ะแล้วจำคาถาไม่ได้ทุกทีแฮร์รี่พอตเตอร์อาจารย์ที่ไทยอะไปสอนที่ฮอกวอส์ด้วยเฮ้ยอะไรวะสัสตาจารย์ดาวบันดออันนี้มันดาวบันดอดานดอเดเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ เสอช่ใช่ใช่พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมที่ครูบอกไว้แต่เมื่อคืนพร้อมครับที่เราจะมาทำสื่อการสอนกันเนี่ยพร้อมไหมพร้อมครับพร้อมไหมเพื่อนพร้อมเลยครูสิครับครูสิครับโรูมามามาไนี่ลยนะเดี๋ยวพวกเราได้ครับพวกเราร้องที่เตรียมไว้ครับอ้าวพับเมาครีลาสัตว์เมาครีลาสัตว์ มันข้าวัวม so <c oughs> oh, ัน <c> ข <oughs> ้าวควายเจ้าแม่เนี่ยมันต้องไวเพื่อนไม่ชอบโหน่เฮานดานดาออือเดี๋ยวพวกผมจัดให้นี่ว่าไม่นุกนะไม่นุกครับจ้าหาแบบว่าไวรุ่นชอ่อาเดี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 ด DJ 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 <laughs> <laughs> Mookie.

Ừ ừ ừ ừ คือแบบนี้ก็วัยรุ่นครับแบบแนวแบบตะวันออกครูว่ามันเยอะไปหน่อยมันมปนหัวครูมปนหัวเลยไอ้จัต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 อะไรอย่างนี้มันไม่ไหวมาเอาคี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 ไม่ไหวเด็กเยอะร้องยากไงเอาแบบใหม่ได้ไหมให้มันมาฟังได้อะแบบใหม่อะพอมีอินเดียไหมมีไหมไอเดียเฮ้ยเอาแบบที่อาจารย์ชอบไงเอามีไหมเอาแบบเมื่อคืนไอ้เลือกเลือเอาแบบแบบแบบ เจ็บเลยทุกคนหอมหรือเปล่า oh. หอบหรือเปล่าหอรหอมแล้ว one two three four มาฟปีรากจนมาฟุปีรากจน ต่อบบ้านพักครูแล้ว